สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่แบบ perfect ผู้หญิงก็ต้องชอบผู้ชายมีรถอยู่แล้วค่ะ เตยก็เป็นหนึ่งคนในนั้นเหมือนกัน ชอบผู้ชายมีรถยนต์ค่ะ มันดูเท่ดีเวลานั่งหน้า ต้องเชิด คนขับนี่ก็ดึงยิ่งกว่า ทุกอย่างมันดู เพอร์เพคมาก ก็โชว์กันไปค่ะว่ามันรถรุ่นอะไร ยิ่งรถสปอร์ตสองประตูนี่ขอบอกเลย ผู้หญิงอย่างฉันต้องขึ้น โดยเฉพาะรุ่นที่นั่งอยู่ขอบอกเลยว่า หายากมาก ก็ limited นะคะ ไปไหนก็ไหนๆแล้วก็ต้องวัดกันไป สองประตูเท่านั้น อ่ะหนึ่ง อ่ะสอง พวงมาลัยนี่ค่ะบอก ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ perfect เขาบอกว่าแอร์เย็นดั่งใจมาก ให้เกียรติเกียร์ด้วยนะคะ ให้เกียรติเกียร์ด้วย เราจะนั่งกันแบบหน้าเชิดๆค่ะ รับติดปะ <laughs> perfect นั่งกันไปอ่ะ perfect perfect